สวัสดีจ้าชาวลัคนาราศีตุลในเดือนตุลาคม มาดูดวงของคุณในเดือนนี้สำหรับผู้ที่เกิดราศีตุลคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาจนถึง 15 พฤศจิกายนนะ แต่ว่าถ้าคุณทราบเวลาเกิดแล้ววางลัคน์อยู่ที่ตุลอันนี้จะดูได้ตรงกว่า เพราะว่าใช้โหราศาสตร์ไทยนะ ในเดือนนี้ดาวศุกร์ดาวประจำตัวของคุณยังจรเป็นเกษตรกุมลัคน์อยู่ก็จะให้คุณในเรื่องของความเข้มแข็งความมั่นคง แต่ว่าศุกร์ยังจะอยู่ตรงนี้อีกแค่2วันนะ ถ้าคุณมีเรื่องที่ต้องจัดการ มีเรื่องที่ต้องตัดสินใจ ควรจะรีบทำให้จบใน2วันนี้ เพราะว่าดาวประจำตัวของคุณยังเข้มแข็งอยู่ มันจะส่งผลให้คุณตัดสินใจอะไรได้ถูกต้อง มีความมั่นใจในการกระทำเพราะว่าพอวันที่3ตุลาเนี่ยดาวประจำตัวของคุณจะจรเข้าในราศีพิจิกภพการเงินแล้วดาวเป็นประ มันอาจจะส่งผลให้คุณไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองสักเท่าไหร่ จะมีความลังเลในการจะตัดสินใจในการจะทำอะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าศุกร์ยังมาเป็นประคือมาเสื่อมอยู่ในเรือนอังคารคู่มิตร แล้วดาวอังคารเจ้าเรือนยังแข็งแกร่งอังคารยังเป็นมหาจักรนะก็คงจะไม่ส่งผลเสียอะไรกับคุณมากมายนัก พอตัวคุณไปสถิตอยู่ในเรือนการเงิน คุณก็จะมุ่งมั่นในเรื่องของการหาเงินหาทอง ภพการเงินภพกดุมภะเนี่ยมันเป็นภพที่อยู่ในอ้อมแขนหมายถึงว่าคุณน่าจะได้อะไรสมตามปรารถนาสมในสิ่งที่คุณตั้งใจ ถือว่าเป็นเดือนที่ดีอีกเดือนหนึ่งของชาวตุลนะ อังคารเจ้าเรือนที่ไปจรแจ้งผลอยู่ในภพวินาศร่วมอาทิตย์เจ้าเรือนลาภะและพุธเจ้าเรือนสุภะ เพราะฉะนั้นชาวตุลคุณยังมีผู้ใหญ่สนับสนุน ในกรณีที่คุณทำธุรกิจขยายธุรกิจอยู่ไปต่างถิ่นแดนไกล อันนี้คุณจะประสบความสำเร็จแล้วก็ส่งผลดีนะ หรือว่าใครที่ทำอะไรอยู่เบื้องลึกเบื้องหลังเป็นที่ปรึกษาอะไรแบบนี้ก็ส่งผลดีเช่นเดียวกัน อังคารกับพุธแล้วก็อังคารกับอาทิตย์ยังเป็นดาวที่คุณต้องระวังอยู่บ้างนะ ในเรื่องของคำพูดคำจาในเรื่องของเอกสารสัญญานะ ราหูเจ้าเรือนปุตตะเล็งศุกร์ดาวประจำตัวของคุณมาจากเรือนมรณะ ราหูกับศุกร์ข้อดีคือเขาเป็นคู่ผลประโยชน์ เพราะฉะนั้นมีโอกาสที่ชาวตุลจะได้โชคลาภแบบฟลุกๆคุณจะมีโชคลาภในสิ่งที่คุณไม่คาดฝันเช่นถูกลอตเตอรี่ ทีนี้บอกเคล็ดลับนิดนึง มันต้องไม่คาดฝันไม่คาดหวัง เวลาที่คุณซื้อลอตเตอรี่ซื้อแล้วก็ลืมเลย ไม่ต้องไปคิดว่าจะถูกนะ หรือว่าได้ลาภผลจากของเก่าจากอะไรเก่าๆผลงานเก่านะ เป็นเดือนที่คุณจะมีรายได้เข้ามาได้หลายทาง ทั้งรายได้หลักและรายได้รอง ภพปุตตะเองก็หมายถึงรายได้ใหม่ๆอยู่แล้ว หรือการได้ตำแหน่งอย่างฟลุกๆการพบรักใหม่ก็ได้นะราหูกับศุกร์นี่เป็นดาวคู่เน้นคู่เรื่องความรักความสัมพันธ์เลยด้านที่ต้องระวังคือราหูเป็นดาวลุ่มหลงมัวเมาแล้วมันเล็งศุกร์เนี่ยเพราะฉะนั้นบางทีคุณบูชาความรักมากเกินนะน่าชื่นอกตรมระวังการถูกเอาเปรียบจากคนรักจากเพศตรงข้ามทำให้หมดเปลืองในเรื่องของการเงินการทองอังคารที่อยู่ในภพวินาศบางทีความรักของคุณอาจจะ ยังแอบแอบคบกันอยู่หรือว่าคบกันเงียบๆนะอาจจะไม่ได้แอบก็ได้แต่ว่าคบกันเงียบๆยังไม่ได้เป็นที่เปิดเผย วันที่31ตุลาดาวศุกร์ดาวประจำตัวของคุณจะจรเข้าภพสหัชชะดาวเป็นมหาจักรแล้วก็ได้ประทุมเกณฑ์ด้วยศุกร์3เจริญลักษณ์พฤหัส4ทรงศักดิ์แช่มช้อยเพราะฉะนั้นตั้งแต่31ตุลาก็หมดเดือนพอดีแต่ว่าคุณจะมีดาวที่ได้ประทุมเกณฑ์ถึง2องค์ก็คือดาวศุกร์ดาวประจำตัวคุณและดาวพฤหัสซึ่งจะส่งผลให้คุณมีความก้าวหน้ามีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นทั้งในเรื่องของการสร้างฐานะการสร้างครอบครัวเสาเจ้าเรือนพันธุเองก็เดินหน้าเต็มที่แล้วเพราะฉะนั้นคุณถ้ามีไอเดียดีๆไอเดียแปลกๆใหม่ๆก็ลงมือทำนะจะส่งผลให้คุณมีความสำเร็จแล้วยังดีต่อเนื่องไปจนถึงเดือนหน้าเลยพอตัวคุณไปจรอยู่ในภพสหัชชะก็ทำให้คุณอาจจะต้องเดินทางบ่อยขึ้นหรือต้องมี movement นะมีการคือถ้าไม่หยุดนิ่งอ่ะถ้าอยู่กับที่เดี๋ยวไม่ได้ตังค์นะเพราะฉะนั้น action หน่อยอาจจะต้องไปติดต่อเดินทางอะไรเพิ่มมากขึ้น ในเรื่องของการงานตอนนี้เกตจรอยู่ในภพการงานเล็งกับพฤหัสและเสาเจ้าเรือนพันธุเรื่องงานก็เหมือนกันนะตุลค่อนข้างดีคุณจะมีความก้าวหน้ามีความมั่นคงขึ้นมีโอกาสที่จะได้เดินทางไกลไปต่างประเทศเรื่องงานก็เหมือนตัวคุณเลยจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นพฤหัสกับเสาร์ที่เล็งเจ้าเรือนการงานมามันเป็นดาวคู่ปฏิวัติเพราะฉะนั้นแน่นอนมันทำให้คุณเหนื่อยเพิ่มขึ้นแต่ก็จะนำพัฒนาการที่ดีนำความสำเร็จมาให้คุณนะคุณอาจจะได้รับมอบหมายงานโครงการระยะยาวหรือเอางานโครงการเก่าซึ่งได้คิดไว้แต่ยังไม่ได้ลงมือทำเอากลับมาทำใหม่อุปสรรคความยุ่งยากต่างๆจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีนะกลายเป็นว่าคุณจะมีโชคเรื่องงานเข้ามาได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง วันที่18ตุลาดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนลาภะจรมาทับตัวซึ่งลาภะหมายถึงความสำเร็จเป็นดาวความสำเร็จของชาวตุล จรมาทับลัคคุณก็จะมีความสมหวังมีความสุขอาทิตย์นี่หมายถึงชื่อเสียงหมายถึงในเรื่องของตำแหน่งอยู่แล้วด้วยนะ แม้ว่าอาทิตย์จะเป็นนิจแต่ว่ามาอยู่ในเรือนศุกร์ซึ่งเป็นดาวคู่สมพลเพราะฉะนั้นคุณก็จะ เรียกว่าได้ใช้ความสามารถเฉพาะตัวของคุณได้อย่างเต็มที่นะเป็นช่วงเดือนที่คุณจะมีความสุขความสมหวังเรียกว่าได้ทั้งเงินได้ทั้งงาน ในเรื่องของการเงินตอนนี้ดาวอังคารเจ้าเรือนการเงินของคุณเนี่ยยังจรเป็นมหาจักรนะมหาจักรนี่พบความสำเร็จได้แน่นอนเพียงแต่มันต้องเหนื่อยต้องแลกกันนิดนึงไปอยู่ในภพวินาศเพราะฉะนั้นคุณก็จะได้เงินจากต่างถิ่นแดนไกลได้เงินที่คุณไม่ได้คาดหมายเรื่องการเงินของคุณเดือนนี้คุณมีเข้ามาได้หลายทางไม่ค่อยน่าห่วงห่วงคือเรื่องของการใช้เงินเพราะว่าจะมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะมีเรื่องหมดเปลืองแล้วก็ระวังในเรื่องของเอกสารสัญญาจะผิดพลาดอย่าไปค้ำประกันใครนะดาวการเงินที่จรอยู่ในภพวินาศเนี่ยไปค้ำประกันคนอื่นแล้วค่อนข้างจะเดือดร้อนในภายหลังด้านดีก็คือมีโชคลาภที่ไม่คาดฝันอย่างที่บอกนะโชคจากการเสี่ยงหรือว่าโชคจากการได้มรดกนะ พอวันที่ 21 ตุลาเนี่ยดาวอังคารดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณก็จะจรเข้าในราศีตุลจรเข้าทับลักคุณเหมือนกันอังคารไปเป็นประแต่ว่าเขาจะไปสลับเรือนเกษตรกับศุกร์ในช่วงตั้งแต่วันที่ 21 นะเพราะว่า 31 เนี่ยศุกร์คุณไปเป็นสหัชชะแล้วมันจะมีช่วงแกลบอยู่ 21 ถึงวันที่ก่อนวันที่ 31 เนี่ยตัวคุณก็จะหาเงินได้มากขึ้นเพราะอังคารกับศุกร์เขาสลับเรือนเกษตรกันอยู่นะคุณจะหาเงินหาทองได้คล่องขึ้นได้มากขึ้นกว่าเดิมเป็นจุดเริ่มต้นดีๆอีกครั้งหนึ่งในการที่คุณจะทำมาหาเงินหาทอง วันที่ 30 ตุลาดาวพุธ นะซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะ และพุธเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศด้วยก็จรเข้ามาทับลักคุณอีกเหมือนกันแล้วก็วันเดียวกันนะดาวเกตก็จรเข้าภพสุภะเพราะฉะนั้นชาวตุลเนี่ยคุณจะได้ในเรื่องของได้ทั้งผู้ใหญ่ทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะสนับสนุนช่วยเหลือนะดาวพุธซึ่งเป็นเจ้าเรือนสุภะมาทับตัวสุภะหมายถึงความดีงามเพราะฉะนั้นถ้าคุณคิดดีพูดดีทำดีความดีก็จะช่วยคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะส่งเสริมคุณจะสมหวังในสิ่งที่คุณปรารถนาสมหวังในสิ่งที่คุณตั้งใจมีรายได้เข้ามาได้หลายช่องทางถือว่าเป็นเดือนที่ดีเดือนหนึ่งของชาวตุลแต่ว่าอังคารกับอาทิตย์ที่จรทับลักคุณอยู่เนี่ยมันเป็นดาวคู่อุบัติเหตุเพราะฉะนั้นระวังในเรื่องของอารมณ์สักนิดนึงนะระวังในเรื่องของใจร้อนการเดินทาง จะใช้รถใช้ถนนก็ตั้งสตินิดนึงนะไม่ต้องกลัวจนเกินถ้าคุณตั้งสติไม่ประมาทคุณก็จะผ่านไปได้ ในเรื่องของความรักอังคารเจ้าเรือนปัตตนิในช่วงแรกก็จรอยู่ในภพวินาศร่วมพุธร่วมอาทิตย์คุณที่มีคู่แล้วอารมณ์ก็อาจจะหงุดหงิดง่ายนะเรื่องจุกจิกไร้สาระใจร้อนแล้วก็สาดคำพูดแรงๆใส่กันไม่มีประโยชน์เลยการไม่ถนอมน้ำใจเป็นเหตุให้เรื่องราวบานปลายทำให้ความรักห่างเหินถ้าเขาอยู่ด้วยแล้วไม่สบายใจระวังเขาจะไปหาความสบายใจนอกบ้านนะแต่ว่าถ้าคุณอดทนวันที่ 21 ตุลา ดาวอังคารดาวเจ้าเรือนปัตตนิของคุณก็จะจรออกพ้นจากภพวินาศก็ทำให้คุณคุยกันรู้เรื่องมากขึ้นนะ คุณที่ยังไม่มีคู่เดือนนี้ก็เป็นเดือนที่ต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับในเรื่องของความรักคนรักจะมีเพศตรงข้ามเข้ามาพัวพันเพราะว่าศุกร์กับราหูเป็นดาวที่เน้นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อยู่แล้วแล้วดาวปัตตนิเองก็จรทับรักคุณด้วยนะแต่ว่าพอปัตตนิเป็นปะเนี่ยระวังสักนิดนึงนะคนที่เข้ามาเขาอาจจะยังมีอะไรที่เป็นพันธะอยู่หรือเปล่าดูให้ดีนะ มันจะมีทั้งคนรักเก่ากลับมาคนรักใหม่ก็จะเข้ามาเพราะฉะนั้นอยากให้คุณตั้งสติใช้เหตุผลในเรื่องของความรักด้วยนะอย่ารักด้วยหัวใจอย่างเดียวคนที่ใช้หัวใจรักอย่างเดียวเวลาที่คุณเจ็บคุณจะเจ็บหนักแต่ถ้าคุณมีสติมีเหตุผลกำกับด้วยความรักจะทำร้ายและทำลายคุณไม่ได้เลยอย่างไรก็แล้วแต่เดือนนี้เป็นเดือนที่ดีสำหรับชาวตุลและยังดีต่อเนื่องไปจนถึงเดือนหน้า นี่คือภาพรวมของชาวตุลในเดือนตุลาคมขอให้คุณมีความสุขมากๆในเดือนนี้ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการแชร์แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีจ้า